อ้าวจะต้องแกะดูไหมเนี่ย หรือให้ไปแกะที่บ้าน เออ ต้องเอาไปตั้ง ทิ้งไว้ที่บ้านสักวันก่อน สิบสองชั่วโมง เออ โอเคโอเค สภาพกล่องก็โอเคนะไม่ได้เป็นรอยอะไรมาก แต่ข้างในจะเป็นยังไงไม่รู้จะต้องเปิดดีไหม เปิดดูหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ อืมเขาก็มีเขียนไว้
เดี๋ยวมันสิมีปัญหา ทางร้านอุตส่าห์เตือน ของบ่ตรงปกเราก็สามารถตีกลับได้ เพราะว่าเราถ่ายวิดีโอเป็น
อันนี้เด้เขาบอกทางร้านเนี่ย
นั่นแหละ
ทุบไปเลยเลย
สามารถตีกลับได้ ถ้าของชำรุดหรือบ่ตรงวิดีโอนะ บ่ตรงหน้าปกนะ ถ่ายจน ขั้นตอนที่อีพ่อออก
เราเจอแล้ว
ไปข้ามถนนก็เป็นนักแข่งเหมือนกัน จริงสิ ได้เคยชนะฉันมาครั้งหนึ่งนี่ จำได้ด้วยเหรอยังจะชนะอีกสักทีไหม ว่างเมื่อไหร่นัดมาเลย มีเบอร์ฉันอยู่นี่ เฮ้ยแปดเจ็ดก็ตกรุ่นแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ ไม่ใช่ เอ อี แปดเก้าเหรอ <laughs> ว้าว
เดี๋ยวมันตายไปฆ่ามันลูก